The Voice Presented by True Move H 4G Plus สนับสนุนโดย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว The Voice ในรอบ Blind Audition ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างสนุกและน่าประทับใจ
เมื่อก่อนเคยหวั่นๆว่าเอ๊ะคนร้องเพลงเก่งๆมันจะหมดไปจากประเทศไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วนะไอ้แบบนั้นคนไทยเก่งอ่ะ
โดยโค้ชสิงโตได้ลูกทีมไปแล้ว2คน คือคุณจุ๋มและคุณต้า
หลายๆคนอาจจะคิดว่าผมแกล้งไอ้โตเกินไปก็ หน้าที่นะครับ จะให้กูไปแกล้งพี่ก้องก็ไม่ใช่นะฮะ
โค้ชดาได้ลูกทีมไปแล้ว2คน คือคุณแป๊กและคุณเกิบ
คนนี้นี่สุดขีดเป็นหนึ่งในนักร้องที่ผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักร้องรุ่นใหม่ๆอีกหลายคน ร้องยิ่งกว่าในเทปอีก ในซีดีสิไม่ใช่ในเทป
โค้ชโจอี้บอยได้ลูกทีมไปแล้ว2คน คือคุณกิฟต์และคุณแจ็คกี้
พี่โจ้นี่ก็แย่งยากมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เลือกพี่โจ้มาจากทางบ้านนี่ก็เยอะ
ดีครับผม
และโค้ชก้องได้ลูกทีมไปแล้ว1คน คือคุณนัท
พี่ก้องเนี่ยคือแบบทำอะไรก็หล่อดูดีไปหมดเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย
และตอนนี้โค้ชทั้ง4คนก็พร้อมแล้วที่จะค้นหาเสียงจริงตัวจริงคนต่อไป โดยเจ้าของเสียงที่ดีที่สุดจะได้รับรถยนต์ All New Sienta รุ่น 1.5V เงินรางวัล 3 ล้านบาทจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพ ในรอบ Blind Auditions ผู้เข้าแข่งขันจากหลากหลายอาชีพต่างมุ่งหน้าไปที่ Center Point Studio เพื่อไปพิสูจน์เสียงร้องของตัวเองว่าจะสามารถทำให้เก้าอี้โค้ชทั้ง 4 หันมาได้หรือไม่ และผู้เข้าแข่งขันคนแรกของสัปดาห์นี้ เธอคือนักร้องเสียงดีวัย 59 ปี ที่อยากมาเติมไฟในการร้องเพลงบนเวที The Voice
สวัสดีค่ะ สันฤทัย พลินบดินทร์ชัย ชื่อเล่นชื่ออีทนะคะ มีอาชีพเป็นนักร้อง สิ้นปีนี้ก็จะอายุครบ 60 พอดีค่ะ ความที่เป็นแคทอลิกก็จะเข้าโบสถ์แล้วก็ร้องเพลงในโบสถ์มาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือจะซึมซาบมาตลอดอะค่ะ ตอนที่เรียนจบแล้วก็ได้ไปร่วมประกวดร้องเพลงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2526 แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาค่ะ
ทำไมถึงวันนี้ตัดสินใจว่าจะมาประกวด The Voice คะ
คือ The Voice เนี่ยเป็นรายการเดียวที่ให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยสามารถอายุได้ถึง 60
ค่ะเราสุดท้ายแล้วนะ
ทีนี้ ใช่ปีนี้คือลูกสาวก็แบบว่าแม่โอกาสสุดท้ายของแม่แล้วนะ ก็เลยโอเคมา เวลาขึ้นเวทีใหญ่ๆทุกครั้งมันจะมี อะดรีนาลีนมันหลั่งนะคะ <laughs> มันก็ทำให้มีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็แบบรู้สึกมีชีวิตชีวาดีนะคะคือแบบก็น่าสนุกอะค่ะ เคยมีใครสักคน ได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ให้เธอลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรงให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอ เป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมา ใส่ใจถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอ รับไว้ เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สันฤทัยผลินบดินทร์ชัยค่ะ แหมกำลังคิดว่าปีนี้จะมีนักร้องเข้ารอบอายุเยอะที่สุดในประเทศไทยเชียวนะ
อ่า
ก็เลยอดเลยเนี่ย
โทษนะครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็สิ้นปีนี้60อะค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โหจะดูไม่ถึงนะ
ยัง
ดูยังไงก็ไม่ถึงนะครับ
ดูสาวมากเลยนะครับ
ที่หันมาผมนึกว่ารุ่นเดียวกับพี่โจ้
ค่ะ ว้า
<laughs> คือพี่ดูไม่แก่เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เสียงก็ไพเราะมากเลยครับ
แต่ปีนี้ดีใจนะคะที่คุณดามาเป็นโค้ชเนี่ยแบบใจยังหวังลึกๆเลยว่าเอ๊ะ โอ้ยน้องดาจะหันไหมเนี่ย
โอ้ยเอางี้
เพราะว่าเป็นแฟนเพลงแต่จริงๆแล้วเป็นแฟนเพลงทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าแบบ น้องดามาใหม่ไงทั้งสากล
ร้องเพลงดาได้ปะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงดาได้ปะคะ
ได้ค่ะอยากฟังเหรอคะ
อยากร้องด้วยค่ะ
อยากฟังครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเธอนานสักเพียงไหน
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ได้หอมแล้วดีใจจังเลย
ขอเรียกว่าคุณแม่ แต่รู้ไหมว่าวันนี้คุณแม่ทำให้คุณแม่ทางประเทศไทยเนี่ยได้เห็นว่าอายุมันไม่ใช่อุปสรรคอะไรถ้าคนเรามันเด็กเด็กที่ใจสดใสที่ใจอะไรมันก็ออกมาแล้วมีความสุขไปหมดแม้ว่าวันนี้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบ พิสูจน์ให้ใครเห็นก็ได้แต่เราพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ว่าเพราะเราแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละคุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวดาไปส่งเดี๋ยวดาไปส่ง แต่สุดยอดมากเลยนะ น่ารักมากครอบครัว
เป็นคนเชียร์ให้มาลง
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
ได้
พี่สุดยอดมากแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ